หมอลำพาไปเพลิน Channel สระแก้วปูนปูนน้องอายบ่าวเบิร์ดและคุณย่านะครับกำลังเดินทางยังไงก็ขอให้ศิลปินทุกท่านที่กำลังเดินทางไปสระแก้วนะครับ ปลอดภัยทุกๆท่านด้วยแล้วก็ ทำการแสดงโชว์ได้อย่างราบรื่นนะครับก่อนทำการแสดงโชว์เนี่ยก็ต้องมีการเตรียมตัวเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะในเมื่อถูกว่าจ้างมาแล้วก็ต้อง ทำงานให้เต็มที่นะครับเพราะเสียงวิหคกำลังยกระดับนะครับในเรื่องขององค์กรแล้วก็การทำงานนะครับ บอสนุกเขาก็ ไลฟ์สดนะครับ ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะ พอยกไม่ยกนะครับก็ต่างพากันเข้ามา คอมเมนต์ว่าให้เดินทางปลอดภัยกันทุกๆท่านด้วย อยากไปเต้นหน้าฮ้านนำเด้อจ้านะครับแต่ก็ไปบ่ได้นะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะติดธุระนะเพราะว่า บางท่านเนี่ยมีงานเยอะแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันไกลจากตรงที่แม่ยกบางท่านอยู่ พอมันไกลก็เลยไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถดูผ่านหน้าจอได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะบอกเลยนะครับว่า สระแก้วเนี่ยคือจังหวัด ที่พ่อแม่ของแอดดิวเนี่ยเคยอยู่มาก่อนนะครับตอนสมัยผมเด็กๆตัวน้อยๆจำได้ว่าเรียนโรงเรียนพรพงกุลตอนอนุบาลนะครับ จังหวัดสระแก้วถามว่าอาหารเยอะไหมตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่าเยอะนะมีแต่ข้าวแกงมีแต่ก๋วยจั๊บที่ว่าอร่อยอร่อยตอนเด็กจำความไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ตอนนั้นคือพ่อแม่ผมได้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่สระแก้วนะ แต่พอมาสมัยนี้เขาพัฒนานะครับพัฒนาขึ้นเยอะมากๆในเรื่องของอ่า ตึกราบ้านช่องสถานที่นะครับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆพัฒนาขึ้นเยอะตลงตลาดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้นะของกินหาได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วที่เด็ดที่สุดนะครับที่เด็ดมากๆเลยที่ไปสระแก้วแล้วต้องลองและอยากให้ทีมงานเสียงวิหคไปลอง นั่นก็คือข้าวต้มเลือดนะครับ ข้าวต้มเลือดเนี่ยเป็นอาหารชั้นเลิศของ ชาวจังหวัดสระแก้วนะครับ ข้าวต้มเลือดนะฮะอร่อยจริงๆเลยนะครับข้าวต้มเลือดเนี่ย เพราะว่าเขาจะเอาเลือดมาปั่นนะครับอร่อยมากๆ เคยกินอยู่นะ หรือของดี สระแก้วก็น่าจะเป็นกาแฟบ้านย่าหรือเปล่า <laughs> นะไปได้นะครับเพราะว่ากาแฟบ้านย่าเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยลองแต่คิดว่าต้องมีของ คิดว่าต้องอร่อยแน่นอนนะ อันนี้ใจนะใจคิดว่า มันต้องอร่อยอ่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนมารีวิวไม่ได้นะมีคนมารีวิวว่าอร่อยแล้วนะครับหลายคนแล้วนะบอกว่ากาแฟบ้านย่าเนี่ยรสชาติเด็ดรสชาติอร่อยนะครับอ่ะเราก็ ขอให้ พยกมายกใครที่อยู่สระแก้วนะครับไปลองทานกาแฟบ้านย่ากันดูนะเพราะทางทีมงานเสียงวิหกเนี่ยเขาไปลองชิมมาแล้วเขาไปกินมาแล้วนะ ก็อร่อยกันนะครับสระแก้วนะครับ ลองไปม่วน ไปจอยกันหน้าเวทีดูนะไปเต้นหน้าห้านกันดูนะครับยังไงใครที่เดินทาง ข้ามจังหวัดมาสระแก้วเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านละกัน นะคืนนี้นะครับเป็นคืนที่สนุกแน่นอนชาวสระแก้วเนี่ยยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านแน่นอนนะครับ ใครกำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ปลอดภัยทุกเส้นทางละกันสำหรับทุกคนที่เดินทางนะคนอรัญรออยู่นะผ่านโนนดินแดงนะครับ มา ตาพญาก่อน และลงเขาเด้อ เดินทางปลอดภัยเด็กคนนั้นชื่อสกุณาพร <laughs> จากแม่ยกท่านหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางละกันนะ ยังไง ชาวเสียงวิหคทุกท่านก็ไปมอบความสุขให้แน่นอนนะครับอ่ะส่วนใน เรื่องของ การอัปเดตงานนะครับ การอัปเดตงานในวันนี้จะมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับก็คือพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็คือไปพบปะ พ่อยกแม่ยกเหมือนเดิมนะแล้วก็ จะมี อัปเดตอะไรบ้างก็เกี่ยวกับเรื่องของ คอนเสิร์ตหมอลำมาแหละนะครับสุดอลังการงานโชว์เหมือนเดิมในวันนี้นะบ้านสุขสำราญบ้านท่าเกษม นะครับตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เช่นเคยนะครับก็จะไปทำการแสดงที่ไหนทางบอสนุ นะครับเขาก็จะโพสต์ ลงในโซเชียล ว่าอ่าเดี๋ยวไปต่อนะที่นี่นะไม่บอสนุก็น้องเบิร์ดนะครับจะโพสต์เราก็เข้าไป ดูได้นะครับ อย่างวันนี้ก็คือท่าเกษมบ้านท่าเกษมอยู่ตรงไหนใครอยู่ใกล้ก็ไปรอรับชมเลยตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับติดต่องานก็เช่นเคยครับเต็มวงใหญ่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า นั่นเองนะยังไงพ่อจ๋าลูกจ๋ารออยู่นะครับ นะโอเคอย่าลืม ไปรับความสนุกเต็มๆกันในวันนี้นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ